ตัวประหลาดนี่มันคืออะไรกันนะหรือว่า
ฮะฮะฮะ ฉันคือเทนเกนยังไงล่ะ
อ๋อเหรอขอบคุณที่บอก
แล้วพวกแกมาทำอะไรกันที่นี่ตั้งหลายคนน่ะข้าจะหลับจะนอนของข้าแต่เจ้าก็ดันมาปลุกข้าแบบเนี้ย เสียมารยาทจริงๆคนแก่อย่างข้าต้องหลับต้องนอนนะเว้ยชอบใจไว้ด้วยละไอ้หนูน้อยทั้งหลายเอ้ย
กูก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่ออยากจะรู้ว่ามึงจะหลับจะนอนตรงไหนตรงนั้นเทนเกนแต่กูอยากรู้ว่า
ว่าอะไรทำไมคุณพี่ถึงไม่พูดให้จบล่ะฮะ
เห็นใจคนแก่บ้างเถอะนะ ข้าก็แก่จะตายอยู่แล้วขอหลับขอนอนเถอะ
อย่างนั้นเหรอ
แค่แสงไฟที่ลอดมาอยู่ในตาทั้งสี่ของข้าข้าก็แทบจะหลับไม่ลงอยู่แล้ว เฮ้ยชีวิตมันน่าเบื่อนะมันอยู่มาห้าร้อยปีแบบเนี้ย ช่างเป็นอะไรที่ไม่ไม่อะไรไม่รู้และยิ่งเจ้า เออ กู ไม่ได้พูดนานกูลืมแล้วและยิ่งพวกเจ้ามาแบบเนี้ยข้าก็ยิ่งนอนไม่หลับนะสิแล้วทำไมคุณพี่ถึงมานอนแบบนี้ล่ะพี่เทนเกนแทนที่จะพี่จะเสกที่นอนมานอนน่ะ ถ้าข้าเสกได้ก็อยากเสกอยู่หรอกแต่พลังของข้ามันอืมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วกูจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
ยังไงพวกเจ้าก็มาแล้วงั้นก็แบกเข้าไปอาบน้ำหน่อยได้ไหมแต่ดูจากสภาพพวกเจ้าที่เหมือนแบบพวกผอมแห้งแรงน้อยมีแต่เจ๊แก่ๆแล้วก็เอออะไรก็ไม่รู้เนี่ยข้าก็คิดว่าพวกเจ้าก็ไม่มีแรงที่จะยกข้าพาไปอาบน้ำหรอกนะจริงหรือเปล่าล่ะฮะ
หมายความว่าไงที่ข้าไม่มีแรงอ่ะ
ฮ่อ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  มึงถอดคำพูดมึงเดี๋ยวนี้นะกูไม่ใช่เจ๊แก่กูเพิ่งสามสิบกว่าเองเฮ้ย
ก็ยังดีที่เจ้าสามสิบกว่า ข้านะห้าร้อยปีแล้วนะเว้ยขี้ไข่ปรากฏ
อาบน้ำ แผ่นดินนี้ไม่ค่อยอาบน้ำ
ท่านเทนเกนอย่าพูดมั่ว ผมน่ะอาบทุกวันตั้งแต่เสาร์จรดอาทิตย์เลยนะพูดแบบนี้น้ำทั้งหมดจะเสียใจผมไม่ใช่ท่านเทนเกนนะบอกก่อนลองมาดมตัวผมสิหอมลึ่งหอมลึ่งเลยล่ะอย่างน้อยผมก็สะอาดกว่าท่านเทนเกนน่ะ
ผู้ที่ไม่อาบน้ำนานที่สุดในญี่ ญี่ปุ่น น้ำ ความตาย
ที่ข้าไม่ค่อยอาบน้ำก็เพราะแบบนี้แหละเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ห้ามอาบน้ำเข้าใจไหมพวกเราที่อาบน้ำได้ก็เพราะมีพลังไสยเวทยังไงล่ะถ้าไม่มีเราก็ตายเพราะฉะนั้นน้ำจึง
โอ้ยมึงไม่อาบน้ำคนนี้ก็เรื่องของมึงแต่มันเกี่ยวอะไรกับ
ไม่รู้อะ
เทนเกนสมะผมอาบน้ำทุกวันนะ
ฉันญี่ปุ่น
กูตายเลยเหรอคือมึงไม่ฟังคนแก่ใช่ไหมก็คืออาบน้ำแล้วมันตายแบบเนี้ย มึงพอใจไหมอะบอกว่าอย่าอาบน้ำเราน่ะเป็นคนที่ต้องอาบน้ำเพื่ออัพพลังไสยเวทแล้วก็ไปสู้กับพวกที่ไม่อาบน้ำ โอ้ยมึงนี่มันไร้สาระจริงๆเลยกูขออยู่คุยด้วยสักพักหนึ่งได้ไหมกูของีบแป๊บหนึ่งนะ
กูอธิบายอะไรของกูเนี่ย